อืมอ่าแม่ ทิ้งกูแล้วโอ้โห แล้วกูจะอยู่ไหนวะเนี่ย
Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you?
เฮ้ย แม่ไปมีเมีย ใหม่แล้วเอ้ย
Oh, I can't believe this.
ไม่ใช่ผัวใหม่ เออ
You must be the Hopkins boy.
Huh? Where'd you come from?
We've been expecting you.
ใครวะเนี่ย อ่ะตอนนี้นะครับเรารู้สึกว่าเราได้เข้ามาอ่าถูกต้อนรับนะครับจากโรงเรียนใหม่นะครับนะเออต้องโดนดัดสันดานมากนะครับบักข่อยนะครับนะเออแม่เอาผมออกไปโอ้โหผมไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้โอ้ยปะโถเอ้ยก็ได้วะเออเอาละโรงเรียนใหม่อาจจะดีกว่าเราก็ได้อ้าวโอ้ว่าไงน้องใหม่อยากโดนตุ๋ยเป้าใจเกเรนะรู้จักไหมไม่รู้จักกับพี่ไปนะโชคดีนะพี่นะเออผมจะต้องไปไหนต่อวะเนี่ยทำอะไรต่อดีล่ะเอ้ยมันตามมาทำไมวะเนี่ยโอ้ยน้องใหม่ฉันจะตุ๋ยแกโอ้โหโอ้โหมึงผลักกูทำไมวะเนี่ยเฮ้ยมีคนผลักผมเอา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 มีคนผลักผมว่ะ ไอ้พวกนี้ต้องการอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ฉันจะตุ๋ยแกให้ได้ไม่ว่าทางไหนก็ทางหนึ่งแกเต็มโดนตุ๋ยได้เลยโดนตุ๋ยอะไรวะไม่โดนเว้ยเออถ้าขืนตามมันนะฉันจะต่อยหน้าแกโอ้ตอนกี้แกพูดว่าอะไรวะโอ้อ่าไม่รู้แหละกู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 หนีเข้าไปก่อนมันคงตามผมมาไม่ได้หรอกนะครับนะอันนี้คือสมาคมเด็กเนิร์ดหรือเปล่านะครับมีแต่คนถือหนังสือนะฮะเอออ่ะว่าไง ผมเป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกันนะผมก็เรียนดีเหมือนกันแต่หน้าตาผมโคตรเหี้ยเลยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงพอจะสนใจให้ผมเป็นอ่าแฟนได้ไหมครับเฮ้ยฉันน่ะไม่สนใจผู้ชายหรอกฉันสนใจแต่เรียนเอ้าอะไรวะเนี่ยเออเฮ้ยมีคนรังแกไอ้หมอนั่นอีกแล้วโอ้โหจะตีฉันเลยนะมาดิอยากเข้ามาก็โอ้โหต่อยหน้าฉันเหรอดูฉันกำหมัดซะหน่อยนี่เนี่ยโอ้โหโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยเฮ้ยแกอย่ารังแกนี่คนนี่นี่นี่ผีคุ้มเอออ่าอ่ามาดิมาดิกระทืบแม่งเลยกระทืบแม่งเลยกระทืบแม่งเลยนี่บอกโอ้โหขอบใจนะพวกที่กระทืบไปอ้วนให้เดี๋ยวฉันจะกระทืบแกต่อกระทืบแกต่ออย่างนั้นเหรอกระทืบแกต่ออย่างนั้นเหรอนี่แน่เป็นไงล่ะชอบใจไหมไอ้บ้า โอเคตอนนี้ฉันจะต้องมาไหนเนี่ยโอ้ว่าไงบักหำโอ้เขามาสีบักหำน้อยแกเป็นไอ้ข่อยใช่ไหมได้ข่าวว่าแกเกเรเหรอโอ้ข่าวที่แล้วนะแกน่ะมันชั่วเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอ้ฉันรู้พ่อแม่ส่งแกมาเพราะว่าแกมันชั่วบอกเลยว่าโรงเรียนเนี้ยมีแต่โรงเรียนเด็กชั่วๆทั้งนั้นเออมึงเอากูมาทำไมวะเนี่ยพ่อแม่เนี่ยฉันไม่ชอบจริงๆเลยเออกูพากอะไรกูเนี่ยกูข้ามไปแล้วกันเออขอต้อนรับสู่เออโรงเรียนมหาปลัยสุดโหดซึ่งวันนี้เออบอกเลยว่ากูไม่ได้มาเล่นตาม story กูมาพากมั่วเพราะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่บอกเลยว่าโรงเรียนนี้มีแต่โรงเรียนคนชั่วๆทั้งนั้นเออแต่ก็ที่สำคัญก็คือไอ้คอยนั้นจะอยู่รอดได้หรือเปล่าเอาละเธอเธอไปเอายูนิฟอร์มได้แล้วตรงไปที่นั่นโอเคได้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 โอเคผมไปเอายูนิฟอร์มก็ได้โอเคผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเรียนอยู่ในสำนักไหนสำนักสีเขียวนี้น่าจะเป็นอ่า เอาอีกแล้วไอ้พวกที่มันรอตุ๋ยกูอีกแล้วโอ้เห็นไอ้ข่อยไหมวะโอ้ รอตุ๋ยแม่งเลย เอาไงดีท่านผู้ชมจะรอตุ๋ยไหมเนี่ยสำนักสีเขียวมันจะช่วยผมไหมวะนะครับนะเอาละเอาเอาดีบอกโอ้มาถึงสักทีนะไอ้คอยอะไรนะครับไปหาผู้คุมดีกว่านะครับนะผู้คุมโหเป็นเหมือนรุ่นพี่ใหญ่นะครับนะโอ้ผู้คุมครับเออไอ้พวกนั้นมันจะตุ๋ยผมครับโอ้ฉันไม่รู้หรอกแต่ที่รู้ฉันจะคุ้มกันแกได้เอาเดี๋ยวนี่ดูนี่ดูฉันเป็นตัวอย่างนี่โดนล็อกคอเป็นไงล่ะมึงฮ่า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 มึงทำอะไรคิดให้ดีโอ้ยเหยียบตีนกูมากเลยไอ้บ้าโอ้หนีนะเว้ยพวกเด็กเรียนเอ้ามึงไล่กูทำไมวะเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรโอ้มันกูไล่ทุกคนละนี่ไล่ไล่ไล่นะครับตอนนี้นะแม่งสึกอะไล่กันนะครับนะโคตรเจ๋งไอ้นี่จนหอบนะครับนะโอเคเอาละคุณเปิดประตูยังไงวะเนี่ยช่างไปเถอะแต่นี่ยังไม่เลิกรางกับผมนะครับมันจะตุ๋ยผมไม่ได้นะครับนะอู้ยขอยใบฉันตุ๋ยสักเดียวดีซะเปิดตูดมาอ่าโอเคตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันมาถึงแล้วนะโอเคนี่จะน่าจะเป็นอ่าสำนักวัดเส้าหลินของฉันนี่หัวฉันแม่งอย่างกูลิลินเอาละอ่ะไม่เอาอีกแล้วไอ้พวกมันรอตุ๋ยกูอีกแล้วไอ้พวกเกเรโอ้แก แกต้องเจอกับฉันฉันจะตุ๋ยแกให้หน้าแกบานเหมือนก้นเลยโอ้โหโอ้โหโดนตุ๋ยสักทีเอาละเอาแล้วเว้ยเออเอาแล้วเว้ยอ๋อผมต้องทำยังไงวะเนี่ยเอาละอ๋อผมต้องบล็อกนะครับนะเออเอาแล้วเว้ยอู้ฉันจะตุ๋ยแกถ้าแกเออถ้าแกเออแพ้ฉันเมื่อไหร่ฉันจะตุ๋ยตูดแกเลยมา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 ให้ฉันตุ๋ยตูดซะดีๆ ตุ๋ยอะไรล่ะเอออ่ะเอออ่ะอ่ะมาดิบล็อกบล็อกหนึ่งสองเอาดิชาร์จหนึ่งชาร์จสองชาร์จสามเอาหมัดขวาหมัดสี่หมัดห้าหมัดหกหมัดเจ็ดหมัดแปดหมัดเก้าหมัดสิบอ่าโดนไปดิโอ้หมัดแกไม่ใช่ย่อยนะไอ้คอยมันแน่นอนอยู่แล้วเออมึงคิดว่ากูมาโรงเรียนนี้ได้ไงล่ะก็เพราะว่ากูโดนเด็กจากโรงเรียนเก่าเพราะกูเกเรไงล่ะเออเอาละไอ้แก๊ปคืออะไรวะเนี่ยอ๋อจับหมอกระทืบซ้ำนี่กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำโอ้แกก็มาให้ฉันตุ๋ยซะโดยดีมึงเป็นบ้าเนี่ยมึงเป็นบอทใช่ไหมเนี่ยอะไรนี่ผลักลงไปอ่าแล้วยังไงต่อกระทืบซ้ำแม่มเลยโอ้แกฉันจะตุ๋ยแกแล้วเว้ยอะไรตุ๋ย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 อะไรมึงตุ๋ยอะไรตุ๋ยอะไรตุ๋ยอะไรเออมานี่มานี่มานี่หมัดขวากูไปเรียนวัดเส้าหลินมาแล้วนี่แน่สำนักไตร่าเราซื้อย่ะวัดจะวัดนี่ผลักอกกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำเมื่อไหร่มึงจะตายวะเนี่ยนี่มึงต้องตายคาหมัดกูเนี่ยน่ะน่ะน่ะ น่ะน่ะน่ะเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันไม่ตายสักทีวะโอเคมานี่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 เดี๋ยวเจอดิเจอดิบิดแขนแม่มเลยนี่นี่นี่เป็นไงโอ้โหจะไม่ตุ๋ยแกแล้วก็ได้บ้าเอ้ยบ้าพวกเรากลับแล้วกลับอะไรล่ะเออนะครับฮ่าเป็นไงล่ะจะตุ๋ยตูดกูกูจะตุ๋ยตูดมึงแทนอู้แกก็ต่อยโซ่ฮ่าฮ่าฉันนี่มหาราชาตุ๋ยฮ่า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 โอ้ หยุดนะนักเรียนนักเรียนทำอะไรทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะที่นี่เขาไม่ให้ใจเกเรกันรู้หรือเปล่าแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วทำงานอะไรวะกูต้องทำงานแล้ววะเนี่ยกูมาเรียนไม่ใช่เหรออู้กูพอกมั่วนะ อ้าวเฮ้ยเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอเออ
Yeah, what's it to you?
อู้แล้ว เด็กใหม่แล้วไงอ่ะเออเออเออกูพากไม่ทันแล้วช่างแม่งแล้วกันนะครับนะเอาอีกนะอ่านแต่คราวนี้ไม่อยู่นอกโรงเรียนแล้วมึงอยู่ในห้องแล้วอืมเอออยู่ในสำนักวัดเส้าหลินมึงยังตามกูมานะไอ้พวกเด็กเกเรดีโดนไปดีรับนะนะอยากโดนอีกไหมมึงอยากโดนอีกไหมฮะเออไอ้นี่ว่าไงให้กูทำอะไรว่ามาโอเคเอาละคิดถึงพ่อถึงแม่โอ้โหว่าโถต้องมาทิ้ง
Friendly, aren't you? Give me a break, loser. Hey, relax, friend.
กู
Hey, how you doing?
โอ้ยจะเป็นไร หรือเปล่าฉันอยากรู้ว่า
You must be the new kid.
นายนั้นเออฉันขอแนะนำตัว
I'm Pete, Pete Kowalski. Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing.
ฉันนะเอออยาก เป็นบ่อยหน่อยกู ไปสนใจ
I've been here five minutes and already people want me dead.
มึงหรอกว่า โถไอ้ บ้าโลกใบนี้ทำไมต้อง มีบ่อยเออ
Even my parents didn't hate me this quick.
รู้หรือเปล่ามันไม่ดีนะ
Well, welcome to Bullworth.
ฉันก็แค่อยากโอ้กู พากมวยอีกแล้วกูเสียงแม่งไม่เหมือนกันสักตัวเลยโอเคเอาละตอนนี้ฉันจะออกไปข้างนอกแล้วโอเคว่าไงอ่ะเด็กเนิร์ดโอ๊ยเอาอีกแล้วไอ้นี่เอากูอีกแล้วเอออ่ะมามาดิมาดิมาดิโอ้มึงจับกูทำไมเนี่ยกูไม่ทำอะไรมึงเลยนี่กระทืบกระทืบกระทืบกูชอบอัดเด็กเนิร์ดอัดเด็กเนิร์ดอัดเด็กเนิร์ดโอ้โหกูไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยไอ้ดำมึงเชียร์เหรอมึงเชียร์เหรอมึงส่วนรู้ร่วมเห็นในการทำร้ายร่างกายกระทืบซ้ำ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 เดี๋ยวมึงเป็นพยานเดี๋ยวมึงเป็นพยานนี่นี่นี่เรียบร้อยอัดไปซะอ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เอ้าชนกูเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยมึงมานี่เลยมานี่นี่แหละนี่แหละนี่แน่เอาเอาไอ้อ้วนมึงอยากมีปัญหาหรือไงเออเออไอ้นี่ผลักลงไปก่อนมันนี่ดิมันจับมัดจับนี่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 มานี่อึ๊บนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออเออเอาไอ้อ้วนบอกอู้มาเลยมาสู้กันฉันเป็นหมัดนะเว้ยเป็นหมัดนะเออตบหน้านี่นะโอ้โหมันเก่งอยู่นะเนี่ยไอ้หมอนี่เอาแหละแต่นายยังเก่งไม่พอตบหน้าทีหนึ่งนี่ไอ้อ้วนมาดึงกางเกงโอ้แม่งโอ้ยมันรังแกผมช่วยด้วยแกหนีไปซะไอ้
It's a dump. Great.
Bully นะครับนะกูไปก็ได้ ตรงข้ามของหอผู้หญิงก็จะเป็นหอผู้ชายที่ผมอยู่แหละนะครับนะมันจะเรียนโรงเรียนทุกโรงเรียนผมต่อยนี่ได้ไหมสักหมัดนะอยากไฟกับมันนะสักดอกนะต่อยรุ่นพี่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 นี่นี่นี่เอาดิมาเดมาเดมาเด นี่นี่นี่ต่อยต่อยหน้าต่อยหน้าเฮ้ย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 อ่ะอ่ะอ่ะบีบคอกูอ่ะ อ่ะเอาละครับตอนนี้อ่ารู้สึกว่าบักอ่าบักจิมมี่ป่ะที่จริงมันชื่อเกรแกรี่นะครับนะแต่ผมจะตั้งชื่อมันว่าบักจิมมี่แล้วกันเพราะว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันมั่วนะครับนะอ่าตอนนี้เจอกับโอ้พี่ยักษ์นะครับโอ้ไอ้คอยโอ้ข้าที่แล้วมึงโคคุณช่วยเฉยนะเว้ยเออมีเจ้าที่นักเรียนคอยช่วยนายเฉยคราวนี้แกเสร็จฉันแน่ฮะเสร็จนะไม่เสร็จหรอกนี่เออเดี๋ยวพี่พี่มีใจเย็นนะพี่นะโอ้ฉันจะจะอัดหน้าแกถ้าแกนั้นไม่ให้ของสำรวยกับฉันอ้าวพี่เอาไปเลยดิตังโอ้ฉันชอบตังโอ้วันนี้ฉันจะวะละเว้นการตุ๋ยกันนะนี่เอาหัวมาลูบสิเฮ้ยแม่งลูบแม่งกูเฮ้ยเจ็บหัวโอ้งั้นก็โชคดีเนาะอ๋อไปแล้วนะครับโอเคอ๋อ นายเจ๋งไหมล่ะนายเห็นไหมนายต้องให้สวยพวกมันพวกมันถึงจะไม่ทำร้ายนายนี่คือตู้ของผมนะครับตะกี้ไอไอพี่ยักษ์นะครับนะมันรอตื้อผมอยู่หน้าตู้ของผมเองเลยนะครับนะโอเคเอาละเฮ้ยหรือว่านี่อาจจะไม่ใช่ตู้ของผมก็ได้นะครับอาจจะเป็นตู้ของคนอื่นนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ้าวสารวัตรนักสารวัตรโรงเรียนมาแล้วนะครับนะอ้าวจิบหายไอ้ดีบอกกูวิ่งแหละอ้าช่วยด้วยเออกูไม่รู้แหละกูเอายังไงดีนะครับนะ เออขอหลบตรงนี้ก่อนนะอ๋อโอเคได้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 ปึ๊บประจับนี่ เออไอ้นี่บอกโอ้มันอย่างว่าใครเข้าไปหลบในถังขยะโอเครอขีดอันนี้พ้นนะครับก็จะหายนะครับเหมือนการเล่น จี ที เอ วี แหละนะฮะนะ เออไอ้นี่บอกโอ้แกโอ้โหโอ้โหไอ้นี่น่าจะเป็นนักกีฬานะไอ้พวกเสื้อสีน้ำเงินตัวใหญ่ มันชอบรังแกเด็กหรือไงวะดูไอ้พวกนี้ดิมันโคตรนักเลงเลยแต่แม่งโคตรกากขอต่อยแม่งสักทีนึงเถอะนี่เนี่ยสักหมัดหนึ่งอุ้ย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 กูเข้าไปหลบข้างในก่อนฮ่าไม่มีใครเห็นกูหรอกอู้โอ้ยมีใครเห็นไอ้ข่อยตะกี้ไหมใครแม่งเปิดประเดิมต่อยกันว่าโอ้อย่าให้เห็นหน้านะเว้ยโอ้ เอาละบึ๊บรอแล้วโอเคนะครับไม่มีใครจำกูได้แล้วนะครับนะ อ่ะเอาละครับต่อมาเราต้องมาหาบักแกรี่กันเลยนะครับนะเออ โอ้นั่นนายดูสิอ่ะนายนายนายเห็นผู้หญิงอ้วนคนนี้ไหม นายต้องเข้าไปคุยกับเธอ เธอชื่ออะไรวะอูอูนี่เหรอ อินุอินุอินี้เอาสักอย่างแล้วเอาละนะครับผมต้องคุยกับเธอนะครับนะโอ้ว่าไงอูนี่โอ้ฉันเหรอฉันเศร้าเหลือเกินไม่มีใครเอาช็อกโกแลตของฉันเลยมันบ้าจริงๆอันนี้กูแปลมั่วนะอย่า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 ฟังของผมนะโอเคเอาละนะครับนะฉันเนอะอยากได้ช็อกโกแลตบ้างโอเคเดี๋ยวกูไปจัดให้นะครับนะภารกิจแรกคือการจีบน้องอ้วนนะครับโดยที่สำคัญก็คือไอดี้นะครับนะเป็นคนขโมยไปเฮ้ยแก โอ้กูไม่รู้อ่ะกูแดกอย่างเดียวงับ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 อร่อยเว้ยโอ้ของไอ้อ้วนนี่แม่งอร่อยจริงๆเลยของคนอื่นแม่งไม่อร่อยนะต้องแดกของคนอื่นงับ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 เฮ้ยแกน่ะเอาของคนอื่นไปน่ะอ่ะขอดีๆดิเฮ้ยขอกินด้วยดิอ่ะอู้ฉันไม่ให้หรอกเว้ยอันนี้ต้องซื้อต้องขายกูซื้อมาซื้อมาเตี่ยมึงดิมึงขโมยมาจะให้กูพูดดีๆหรือจะให้กูพูดด้วยน้ำตาโอ้กูไม่สนหรอกอ่ะไม่สนอย่างนั้นเหรอโอเคมานี่ดินี่ผลักมาเลยเอาป่ะอุ้ยไม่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 พี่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 ผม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 ไปดีกว่าพี่เออเอาละอ่ะอ่ะไอ้อ้วนอยากโดนตุยอ่ะอู้ฉันหล่อปะล่ะโอ้โหฉันโคตรหล่อเลยว่ามีเสน่ห์ขึ้นทุกวันเออเช็ดหำก่อนดีกว่าไปละโชคดี มันอย่างว่าบักฮานี่ อ่ะเอาไปเลยนี่ฉันเอามาคืนแล้ว ขอบคุณมากนะโอ้เธอมาเอามาได้ยังไงเนี่ยเอาเอาขอจูบหน่อยที่นึงโอ้ยอ้วนเอ้ยโอ้โหอย่ามาจูบฉันโอ้ยมึงพากูมาทำอะไรเนี่ยบักแกรี่โอ้โหบ้าจริงๆโอ้ฉันก็อยากจูบนะขอบคุณที่เอาช็อกโกแลตมาคืนฉันเออในที่สุดเธอก็จูบแล้วโอ้โหนะครับนะอ้าวไอ้ห่านี่มึงมึงมึงเออบักแกรี่โอ้ย โดนตบหัวแน่หามึงแม่งกวนส้นตีนเลยกูโดนหลอกจากโดนจูบอีอ้วน
อ่ะ นี่ฉันจะบอกนะว่าที่เนี่ยมัน
Feeding time at the zoo.
คือมาเฟียดีๆนี่เอง
Okay, here's the deal.
เนี่ยอันนี้คือแก๊งเด็กเนิร์ดเว้ย
Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
อ่ะ นี่คือแก๊ง เด็กเนิร์ดจำเอาไว้พวกนี้อย่าไป
They look pretty harmless. They're actually sneaky bastards.
ยุ่งกับมันเด็ดขาดพวกมันแม่งโคตร ฉลาดเลยพวกมันพวกมันจะอยู่แต่ในห้องสมุดส่วนแก๊งเนี่ย
Their turf is the library. And those are the preps.
แก๊งนักกีฬาเอ้ยไม่ใช่แก๊งลูกคนรวย
They're all money and condescending attitude.
เออตามนั้นแหละมันพวกมัน
Yeah, massively inbred and completely brainless.
รวยมากลูกแม่งเป็นพ่อแม่
Very observant, Jimmy boy.
เศรษฐีสอสออะไรก็ว่า ไป
Now over there are the greasers.
แล้วก็แก๊งนี้เป็นแก๊ง มาเฟีย
They think they're tough.
ที่กำลัง จะเติบโต
Or at least try to look tough.
เป็นแก๊งมาเฟียใน อนาคตตอนนี้มันก็ยัง
Wouldn't advise messing with
เป็นลูกกระจอกของ
them. At least not yet.
มาเฟียอยู่แต่มันคิด ว่าเป็นมาเฟียแล้วมันก็เลยแต่งตัวอย่าง
They hang by the auto shop.
นี้
And last but not least, the jocks.
แล้วก็อันสุดท้ายแล้วนี่คือ
These guys rule the school.
พวกนักกีฬาพวกนักกีฬามันพวกนี้มันพวกมันจะอยู่ในยิมมา
Definitely avoid them. Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
แหละพวก มันจะอยู่แต่ในยิมทั้งนั้น อยู่แต่ในสนามกีฬาเอาแหละตอน
You'll learn.
นี้ออดขึ้นแล้วพวกเราจะต้องไป
Come on, let's go.
กูเหนื่อยว่ะกูเหนื่อยไอเสียงแกนี่จริงๆนะครับนะไอ้นี่บอกว่าโอ้แก เข้าคลาสได้แล้วเสียงออดเข้าคลาสมาแต่แกต้องเข้าคลาสถ้าแกไม่เข้าแกโดนตุ๋ยอ้าวโดนตุ๋ยใช่ไหมสรุปแล้วเนี่ยคือแม่งจะตุ๋ยกูทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะโอเคตอนนี้นะครับนะมีเวลาให้แล้วนะครับเก้าโมงเอ่อสามสิบนะครับไอ้บัดดี้กูอยู่ไหนได้แกดี้นะครับนะโอเค เอาละนะครับเข้าเรียนคาบแรกนะครับนะเออ chemistry นะครับนะโอเค มา อู้เอาล่ะวันนี้นักเรียนนักเรียนทุกคนจะต้องเรียนเกี่ยวกับวิชาปรุงยานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเรียนแค่ต้องกด D S แล้วก็กด D D นะ D S A อู้เก่งมากไอ้คอยโอ้นายไปเรียนนี้มาจากไหนกูไม่รู้อ่ะกูแค่กดตามลูกศรที่มึงบอกเนี่ยกูก็ปรุงยาได้แล้วโอ้โหนายนี่สุดยอดจริงๆโอ้โหเอาไปเลย A บวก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 กูแม่งกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่กดตามลูกศรกูก็ได้ A แล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โหแม่งเหม็นกลิ่นตัวชิบหาย ในที่สุดนี่ฉันประดิษฐ์อาวุธได้แล้วเว้ยสุดยอดแน่ประดิษฐ์ประทัดเว้ยฮ่าฮ่าขอบคุณคุณครูนะครับที่สอนวิชาปรุงยาทำให้ผมผลิตระเบิดได้อ๋อไอ้ห่านี่มึงมาจากไหนวะเนี่ยมึงอยากมีปัญหาหรอกมาดินี่นี่มึงมาดินี่มึงมาดินี่ผลักแม่งทิ้งเลยเออเออเออชิบหายแล้วสารวัตรตำรวจมาแล้วอ่าสารวัตรโรงเรียนช่วยด้วยครับพ่ออ้ากูโดนไล่เอาไงดีนี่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 ทิ้งทิ้งทิ้งระเบิดทิ้งประทัดทิ้งประทัดทิ้งประทัดนี่กูทิ้งอีกนะกูโยนอย่างเดียวกูโยนอย่างเดียวโอ๊ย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 อ่าเออเรียบร้อยอ้าวไอ้ห่านี่ อู้เธอโดนจับอีกแล้วนะไอ้คอยนายอยากย้ายโรงเรียนอีกแล้วหรือไงไม่ชอบใช่ไหมล่ะฉันมีข้อเสนอบางอย่างถ้านายทำอีกรอบนะนายจะโดนตุ๋ยแบบตูดขาดกันเลยทีเดียว อู้ ตูดขาดเลยเหรออ้าว แล้วน้องสาวคนนี้มาทำอะไรเนี่ยร้องไห้เหรอโอ้ยโดนอะไรล่ะหนู
หนูหนูหนูสอบได้เกรดน้อยกว่าเดิม
โอ้น้อยขนาดไหนล่ะ
น้อยขนาดที่ว่า หนูได้เกรด สามจุดเก้าเก้า
โอ้โหนี่น้อยมึงเหรอเนี่ยนะครับนะอ้าวไอดี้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 โอ้โอ้โอ้ด็อกเตอร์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 มนตรีอันนี้คืออะไรอะถังดับเพลิงเอาทำอะไรได้อะนะครับท่านผู้ชมปุ๊บแล้วยังไงต่อเอาไปฟาดผู้คุมได้ปะถ้าได้ฟาดฟาดฟาดผู้คุมได้คือเจ๋งเลยนะเนี่ย อ่ะผมขอฟาดไอ้หมอนี่ก่อนเลยมันไส้ นี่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 เฮ้ยเฮ้ยผู้คุมมันตีกันนะไอ้พวกเนี้ยเออไอ้พวกเด็กคนรวยเนี่ยนะครับไอ้พวกมาเฟียดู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 เด็กคนรวยแม่งขากระเปงนะครับฉันขอสู้ตายฉันขอสู้ตายถึงฉันจะรวยพ่อแม่ฉันสั่งสอนมาดีฉันก็ขอสู้ตายสู้ตายเตี่ยมึงดิเดี๋ยวนี้ฟาดแม่งเลยนี่มาเฟียบอกโอ้นายแม่งสุดยอดว่ะเออนี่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 เป็นไงไรลูกคนรวยมึงด้วยเออมึงไอตัวต้นเริ่มที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้อ่ะอ่ะกูฟาดมันไม่โดนอู้โดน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 สูบบุหรี่ดีกว่าโอ้โหใครตีอะไรกูวะเนี่ยทืบกระทืบฟาดนี่นี่โดนไปซะโดนไปซะไอ้พวกมาเฟียมาเฟียมาเฟียกระจอกนะครับนะต้องตีเตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำเฮ้ยเออมามาสารวัตรโรงเรียนก็เถอะมากูจะไฟแม่งหนึ่งหนึ่งเลยนี่ถังดับเพลิงจัดการแม่มเลยนี่เนี่ยมาดิมาดิเอออ่ะอ๋อเรียบร้อยกูตายแอะ <laughs> โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นอ่า Bully นะครับก็จะไปที่เนี่ยนะครับนะรู้สึกว่าเราจะได้โดนอ่าโดนกักบริเวณแล้วนะครับนะเออโดนมาเข้าอบรมไอ้พวกเด็กมีปัญหาอุ้ยมันจะโดนอย่างนี้แหละอืมเออทำผิดมาเยอะนะครับนะเออก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับนะก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยและถ้าเกมนี้เรตติ้งดีจริงเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกนะครับบ๊ายบายสำหรับนี้พอแค่นี้แหละ